สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พางานบุญงานใหญ่ของชาวปากน้ำมาฝากครับ งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 วัน 12 คืนนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ผมมีมหรสพ สมโภชทั้งวันทั้งคืนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีสินค้าราคาถูกจากโรงงานเยอะแยะมากมายนะครับ กิจกรรม มณีแม่มณีมหาไทยนะครับ แล้วก็สินค้าโอท็อปกิจกรรม แต่ละอำเภอนะครับ สินค้าอุปโภคและบริโภค ส่วนสวนสนุก ต่างประเทศ สินค้า TikTok ได้แยะมากมายครับ แล้วสินค้าลดราคาเยอะมากนะครับท่านผู้ชม เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 22 ตุลานะครับ ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชม เนี่ย นักร้องนักแสดงมากันมากมายก่ายกองครับเพียบเลยครับท่านผู้ชม มากันบานเลยครับโจอี้บอยก็มีนะครับ ก็ใครอยากจะมาทำก็มาได้นะครับท่านผู้ชม มีงานเป็นงานบุญมาฝากครับ นี่เยอะแยะ งานนี้ใหญ่มากๆของชาวปากน้ำนะครับ งานประจำปีครับตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 2 นะครับ นี่ครับ ก็ใครว่างก็เชิญมาเที่ยวด้วยครับสนุกมากมายสนุกมากๆ แล้วก็มีของขายของกินเยอะแยะมากมายครับ มีเน็ตกาแฟก็มีครับ เปิ้ลปทุมราชก็มีมารีวาน่าก็มีครับ แล้วก็ลามานูครับ เยอะแยะครับ นักร้องมากันมากมายครับ มาครับวันที่ 22 นะ มาเจอกันที่ งานเจดีย์สมุทรปราการนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ